เหตุการณ์เครื่องบิน Mig-29 ของกองทัพอากาศพม่า บินล้ำเขตแดนน่านฟ้าของประเทศไทย บริเวณชายแดนอำเภอพบพระ จังหวัดตาก เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2022 ก่อให้เกิดข้อถกเถียงมากมาย ทั้งในด้านการทูตและการทหาร ถึงขีดความสามารถและความพร้อมในการป้องกันประเทศของรัฐบาลไทย โดยไทยได้ส่ง F-16 ถึงจะช้าไปหน่อยเรื่องการตอบโต้คุ้มกันเขตแดนไทย แต่คลิปนี้เราไม่ได้มารายงานข่าวกัน แต่เราจะมาพูดถึงศักยภาพเครื่องบินรบของ 2 ประเทศว่า Mig-29 กับ F-16 จะมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนกัน ดูคลิปจบเรามาพูดคุยกันว่าเพื่อนๆชอบ Mig-29 หรือ F-16 มากกว่ากัน เพราะเหตุใดกันบ้างครับ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเห็นด้านล่างของคลิปไหมครับ อย่าลืมกดปุ่มไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ Mig-29 Mig-29 ที่กองทัพอากาศพม่าครอบครองอยู่นั้น มีประสิทธิภาพขนาดไหนกัน บทบาทและขีดความสามารถของเจ้าอากาศอย่าง Mig-29 เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 4 ซึ่งถูกออกแบบโดยสหภาพโซเวียตสำหรับบทบาทครองความเป็นเจ้าอากาศ มันได้เข้าประจำการในกองทัพอากาศโซเวียตเมื่อปี พ.ศ. 2526 และยังคงถูกใช้โดยกองทัพอากาศรัสเซียเช่นเดียวกันกับหลายๆประเทศ องค์การนาโตเรียก Mig-29 ว่าฟอลคัมซึ่งถูกใช้อย่างไม่เป็นทางการโดยนักบินโซเวียต มันถูกสร้างขึ้นเพื่อต่อกรกับเครื่องบินขับไล่ของสหรัฐอย่าง F-16 Fighting Falcon และ FA-18 Hornet ในขณะนั้น ในปีพ.ศ. 2522 สหภาพโซเวียตได้เรียนรู้จากโครงการ FX ของกองทัพอากาศสหรัฐ ซึ่งส่งผลให้เกิด F-15 Eagle ขึ้นมา ไม่นานผู้นำฝ่ายโซเวียตได้ตระหนักถึงเครื่องบินขับไล่ของอเมริกาที่อาจจะก้าวหน้ากว่าเครื่องบินขับไล่ของโซเวียต สิ่งที่ต้องการก็คือเครื่องบินขับไล่ที่ดีกว่า ทั้งความรวดเร็วและระบบที่ทันสมัย ความต้องการในการที่จะพัฒนาเครื่องบินขึ้นมา ปัจจัยสำคัญคือมันต้องมีพิสัยบินที่ไกล ทำงานในรันเวย์สั้นได้ มีความคล่องตัวสูง ทำความเร็วได้ตั้งแต่ 2 มัคขึ้นไป หรือ 2,450.09 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีอาวุธขนาดหนัก นั่นก็คือความทะเยอทะยาน เพื่อจะพัฒนาศักยภาพกองกำลังของประเทศขึ้นไปอีก การออกแบบทางด้านอากาศพลศาสตร์ของเครื่องบินลำนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่าง TSAGI และซุคฮอยในการออกแบบ MiG-29 ขึ้นมา MiG-29 ของทหารอากาศพม่าถูกบรรจุเข้าประจำการในกองทัพอากาศพม่าถึง 26 เครื่องเมื่อปีพ.ศ. 2531 MiG-29 มันถูกสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2513 โดยบริษัทมิโคยันในกรุงมอสโกประเทศรัสเซีย มีมูลค่าถึง 22 ล้านเหรียญสหรัฐหรือ 756 ล้านบาทในปีพ.ศ. 2013 มีขนาดความยาวลำตัว 17 เมตร 32 เซนติเมตร ความกว้างจากปีกขวาไปปีกซ้าย 11 เมตร 36 เซนติเมตร และมีความสูง 4 เมตร 73 เซนติเมตร รวมถึงฐานล้อสำหรับจอด ทำความเร็วสูงสุด 2.25 มัคหรือ 2,756.349 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทำการบิน 700 กิโลเมตร เครื่องบินเปล่ามีน้ำหนักถึง 11,000 กิโลกรัม รับน้ำหนักอาวุธ 5,800 กิโลกรัม รวมน้ำหนักทั้งหมด 21,000 กิโลกรัม ความจุเชื้อเพลิงภายในของ Mig-29 นั้นมีเพียง 4,365 ลิตร โดยแบ่งเป็น 6 ส่วน 4 ส่วนในลำตัว และ 1 ส่วนในปีกแต่ละข้าง ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคลีมอฟ RD33 ให้แรงขับเครื่องละ 18,300 ปอนด์ รวม 2 เครื่องถึง 36,600 ปอนด์ ห้องนักบินมีจุดเด่นคือคันบังคับตรงกลางและคันเร่งที่ด้านข้าง นักบินจะนั่งอยู่ในเก้าอี้ดีดตัวแบบสเวสดา K36DM ซึ่งมีการทำงานที่ดีมากในเหตุฉุกเฉิน อาวุธของ Mig-29 มีทั้งปืนใหญ่อากาศ GSH 301 ขนาด 30 มิลลิเมตร 1 กระบอกที่โคนปีกบรรจุ 100 นัด ขีปนาวุธติดตามเป้าหมายทางอากาศ สามารถติดตั้งได้สูงสุด 6 ลูก เป็นการผสม R27 R77 R73 หรือ R60 แบบเก่า ในปัจจุบัน Mig-29 ถูกผลิตออกมาหลายรุ่น โดยที่พม่าครอบครองอยู่นั้นมีอายุการใช้งานมาแล้วกว่า 35 ปี F-16 F-16A Fighting Falcon เป็นเครื่องบินขับไล่หลากหลายบทบาท มันถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินขับไล่ตอนกลางวันน้ำหนักเบา มันได้กลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ประสบความสำเร็จ ความสามารถรอบตัวของมันเป็นเหตุผลที่มันทำการตลาดได้เยี่ยม โดยมันถูกเลือกโดยกองทัพอากาศของ 25 ประเทศ F-16A เป็นโครงการเครื่องบินขับไล่พลังงานไอพ่นที่ใหญ่ที่สุดของฝั่งตะวันตก พร้อมด้วยการผลิตกว่า 4,400 ลำตั้งแต่ปีพ.ศ. 2519 ถึงแม้ว่ามันจะไม่ถูกซื้อโดยกองทัพอากาศสหรัฐอีกต่อไป แต่มันก็ยังเป็นเครื่องบินขับไล่แบบแรกที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำการบินเลี้ยวแบบ 9G ได้ มันมีอัตราการผลักต่อน้ำหนักที่ดีมาก โดยไทยมี F-16 ประจำการอยู่ถึง 51 ลำด้วยกัน ผลิตโดยบริษัท General Dynamics ใน Fort Worth รัฐเท็กซัส มีมูลค่าถึง 14.6 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 502 ล้านบาทในปี 2021 มีขนาดความยาว 15 เมตร ความกว้าง 9 เมตร 45 เซนติเมตร และมีความสูง 4 เมตร 80 เซนติเมตร รวมถึงฐานล้อสำหรับจอด ทำความเร็วสูงสุด 2.27 มัคหรือ 2,780.85 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทำการบิน 550 กิโลเมตร เครื่องบินเปล่ามีน้ำหนักถึง 8,670 กิโลกรัม รองรับน้ำหนักอาวุธ 3,330 กิโลกรัม รวมน้ำหนักทั้งหมด 14,968 กิโลกรัม ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟน GE 100 1 เครื่องยนต์ให้แรงขับถึง 28,600 ปอนด์ F-16 ติดตั้งปืนใหญ่ M61 Vulcan หรือปืนแกตลิงขนาด 20 มิลลิเมตร 1 กระบอก 6 ท่อยิงมาพร้อมกระสุน 515 นัด ในส่วนของขีปนาวุธสามารถปรับเปลี่ยนหรือติดตั้งได้หลายแบบมากมาย ยกตัวอย่าง AIM-9 Sidewinder AIM-7 Sparrow AIM 120 AMRAAM ระบบควบคุมภายในคันบังคับจะอยู่ทางด้านขวาเป็นหลัก และคันเร่งจะอยู่ที่ด้านซ้าย หรือจะเป็นคันเหยียบก็ได้ เพื่อเพิ่มองศาในการควบคุมของนักบิน ในตอนที่มีแรง G เยอะ สวิตช์มากมายจึงถูกย้ายไปที่คันบังคับแทน เก้าอี้ดีดตัวแบบ SS2 เอนไปทางด้านหลัง เพื่อเพิ่มความทนทานของนักบินต่อแรง G และเพื่อลดความอ่อนไหวของนักบิน ต่อแรงโน้มถ่วงที่จะทำให้หมดสติ อีกจุดเด่นหนึ่งของมันจากมุมมองของนักบิน คือความยอดเยี่ยมโดยรวมของ F-16 ในห้องนักบิน จุดเด่นนี้เป็นสิ่งสำคัญขณะทำการต่อสู้กลางอากาศ ฝาครอบชิ้นเดียว ที่ทำมาจากโพลีคาร์บอเนตให้มุมมอง 360 องศา